สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 4 เมษายน ปี 67 นะครับ วันนี้จะวางแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ให้ FC ทางช่อง วันนี้เป็นของพี่ชายใจดีนะครับ ก็ขอบคุณพี่ชายใจดีนะครับเนาะ ให้แนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่อง คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 2 นะครับเนาะ ของรัฐบาลไทยนะครับ ของบ่าวสารคาม ในช่องบ่าวสารคามนะครับ จากเมื่อวานลงของบ่าวสารคามไปแล้วนะครับเนาะ วันนี้ก็เป็นของพี่ชายใจดีนะครับ วันนี้ก็มาอัดคลิปสดเหมือนเช่นเคยนะครับเนาะ ก็คลิปพาน้องมนต์มาเที่ยวนะครับ มาทำธุระนะครับ ต่างจังหวัด แวะเที่ยวหนองประจักษ์นะครับ ที่อุดรธานีนะครับเนาะ แวะปั่นจักรยานเล่นโน่นนี่นั่นนะครับเนาะ ทำธุระเสร็จก็แวะเที่ยว ก็ถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิม ก็เน้นไปที่แนวทางนะครับ เซียนทุกเซียนทุกอาจารย์นะครับ เราให้แนวทางแบ่งปัน FC ทางช่อง ขอให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเนาะ ถ้าชอบค่อยจัด ถ้าขัดก็ผ่าน ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเหมือนเดิม แนวทางก็มีเข้ามีหลุดคละเคล้ากันไปนะครับเนาะ ก็เน้นไปที่แนวทาง ถ้าชอบค่อยลงทุนนะครับ ไม่ชอบก็ข้ามไป ก็ชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิม ก็ดูผลงวดที่แล้วนะครับเนาะ งวดที่ 1 เมษาที่ผ่านมา งวดที่แล้วเลขวิ่งแม่นมากครับเนาะ พี่ชายใจดี บนนะครับ บนวิ่ง 8 รอง 7 นะครับ สุดยอดมากครับเนาะ เข้าตัวเน้นเลยนะครับเนาะ วิ่ง 8 รอง 7 แต่เสียดายนะครับเนาะ จับคู่ให้ไม่เข้านะครับเนาะ เสียดายมาก จับคู่ให้ 85 73 80 71 นะครับ สี่คู่ เสียดายมาก 85 73 80 81 แต่ถ้าเป็น 80 81 73 75 ละเต็มๆ นะครับเนาะ พี่ชายใจดีจับคู่ให้ไม่ถูกนะครับเนาะ เสียดายมากที่เลขวิ่งแน่นอนมากนะครับ เข้าทุกงวดนะครับ เลขวิ่งพี่ชายใจดี จับคู่ไม่เข้าเฉยๆ นะครับเนาะ วิ่งแม่นแม่นจริงๆ ครับเนาะ เสียดายมาก แต่พี่ชายใจดีได้นะครับเนาะ ถามพี่ชายใจดีแล้วว่า แกกระเป๋าหนักครับเนาะ แกชอบวิ่ง แกวิ่ง 8 ได้เยอะพอสมควร แต่งวดนี้แกมั่นใจมาก แกบอก แกมั่นใจมาก แล้วมาที่ล่างครับเนาะ ล่างวิ่ง 2 รอง 9 ก็เข้าตัวรองนะครับเนาะ เข้า 9 แต่จับคู่เสียดายอีกเหมือนเดิมนะครับเนาะ เสียดายอีกเหมือนเดิม วิ่ง 2 รอง 9 จับคู่นะครับ 72 91 04 92 นะครับ เสียดายมาก 9 จับคู่ให้ 2 คู่นะครับ คือ 91 กับ 92 ถ้าเป็น 90 92 ก็เต็มเต็มนะครับเนาะ เสียดายมาก ไม่มีโชคครับเนาะ เฉียดไปเฉียดมาทั้งบนและล่างนะครับเนาะ บนวิ่ง 8 จับคู่ 80 ล่างวิ่ง 9 จับคู่ 91 นะครับ แหม เสียดายมากนะครับเนาะ น่าจะ 1 ไปไว้บนนะครับเนาะ เอา 0 ไว้ล่าง <laughs> เสียดายนะครับเนาะ เสียดายแทน ไม่เป็นไรครับ จับคู่ไม่เข้ามีหลุดเป็นธรรมดา แต่เลขวิ่งแน่นอนมากนะครับเนาะ เป็นเซียนเลขวิ่งคนหนึ่งนะครับ พี่ชายใจดี เลขวิ่งแม่นมากๆ งวดนี้ให้มาแล้วนะครับเนาะ ให้มาแล้ว บนนะครับ งวดนี้ บนวิ่ง 4 รอง 3 นะครับ บนวิ่ง 4 รอง 3 จับคู่ให้ 4 คู่เหมือนเดิมนะครับ 04 37 17 39 นะครับ ทวนอีกครั้งนะครับ บนวิ่ง 4 รอง 3 จับคู่ 04 37 17 39 นะครับ ก็ให้เน้นไปที่ 04 แล้วก็ 37 นะครับ 04 กับ 37 ส่วนชุด 3 ตัวนะครับ ก็มีลุ้น 2 ชุดเหมือนเดิม มี 904 แล้วก็ 437 นะครับ 904 กับ 437 2 ชุด เน้นๆ นะครับเนาะ 2 ชุด ก็มาที่ล่างนะครับ ทีนี้ล่าง ล่างวิ่ง 5 วิ่ง 6 นะครับ จับคู่ 51 61 58 59 นะครับ ทวนอีกครั้งนะครับ ล่างวิ่ง 5 วิ่ง 6 จับคู่ 51 61 58 59 นะครับ 4 ชุด 4 ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่ 51 61 นะครับ 2 คู่นี้นะครับเนาะ ขีดเส้นใต้ให้แดงๆ นะครับเนาะ ไม่ได้วงกลมให้ ขีดเส้นใต้แทนนะครับ ก็น่าจะพอมองเห็นนะครับเนาะ ขีดเส้นใต้ให้ <coughs> ครบถ้วนนะครับ แนวทางของพี่ชายใจดี ทั้งบนและล่างนะครับเนาะ ใครชอบก็ไปหาลงทุนได้เลย ลอตเตอรี่น่าจะลงแผงแล้วนะครับเนาะ วันนี้วันที่ 4 แล้ว หยิบจับลอตเตอรี่ได้เลย ใครชอบนะครับเนาะ เผื่อลุ้นถูกรางวัลใหญ่กับเขานะครับเนาะ พลิกชีวิตได้เลยนะครับเนาะ ไม่แน่ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ก็ส่วนใครไม่ชอบที่พี่ชายใจดีจับคู่ให้นะครับเนาะ เลขวิ่งแม่นมากๆ พี่ชายใจดีจะจับคู่ให้ก็ถูกผิดคละเคล้ากันไปนะครับเนาะ ใครมีดีๆ มาประกบได้เลยนะครับเนาะ ล่าง เอ้ย บนนะครับ วิ่ง 4 รอง 3 ใครไม่ชอบที่พี่ชายใจดีจับคู่ให้ก็ไปหามาประกบได้เลยนะครับเนาะ ได้ตัวไหนดีๆ เด็ดๆ ก็แล้วแต่นะ ทำได้เองหรือว่าได้มาจากสำนักไหนก็แล้วแต่นะครับ เอามาประกบได้เลยนะครับเนาะ อะไรมาประกบกับ 4 กับ 3 ได้ก็จัดเลย ชอบ 8 มากกว่าก็มาใส่นะครับเนาะ 84 83 ก็ว่าไป ชอบ 7 ชอบ 6 ชอบ 5 ก็ว่ากันไปนะครับเนาะ มาประกบได้เลย ล่างก็เหมือนกันนะครับ วิ่ง 5 วิ่ง 6 ถ้าไม่ชอบที่จับคู่ให้ก็วิ่งเดินดี เห็นมาหลายงวดนะครับเนาะ เดินดี หามาประกบได้เลยนะครับเนาะ ชอบ 0 มากกว่า ชอบ 2 ชอบ 3 ก็เอามาประกบได้เลยนะครับ นี่พี่ชายใจดีนะครับเนาะ ก็ขอบคุณพี่ชายใจดีครั้งหนึ่งนะครับ ให้แบ่งปัน FC ทางช่องนะครับเนาะ คลิปต่อไปก็ถ้ามีเวลาจะลงเลขไว้น่าลงทุนให้นะครับเนาะ เผื่อมีใครสนใจไว้เป็นเลขประหยัดงบนะครับ เผื่อมีใครสนใจนะครับเนาะ ส่วนก็ท้ายคลิปก็เหมือนเดิมนะครับ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเงินนะครับเนาะ วันที่ 16 นี้ก็หยุดสงกรานต์พอดี ได้มีตังค์เที่ยวนะครับเนาะ ตังค์เที่ยว ค่ารถ ค่าน้ำมันนะครับ กลับบ้าน ใครยังไม่เคยถูกหวยรวยเงินก็งวดนี้ก็ปลดล็อกให้ได้นะครับเนาะ ปลดล็อกให้ได้ ถ้าใครถูกแล้วก็ให้ถูกยิ่งๆ ขึ้นไปนะครับเนาะ ใครงวดที่แล้วถูกก็งวดนี้ก็ให้ถูกต่อไป เข้าต่อเนื่องนะครับ ส่วนคนไม่ถูกก็ปลดล็อกให้ได้ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ